สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ การแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ กับคุณครู rungtawan นะคะ เราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะต่อนะคะ เรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารที่เราเรียนในวันที่ 27 เดือนธันวาคม 2564 นะคะ ทีนี้เรามาดูในหน้าที่ 127 นะคะ หัวข้อที่ 4 เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชนิดของประโยคลงในช่องว่างนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมประโยคมีประโยคอะไรบ้างนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 ประโยคก็คือประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้องนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู 2 ประโยคนะคะ หัวข้อที่1นะคะ ก็คือภาคอีสานมีอากาศร้อนจัด นักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ ให้นักเรียนเติมเป็นชนิดของประโยคก็คือเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูหัวข้อที่ 7 นะคะ คุณครูจะเฉลย ควรเลิกนะคะ คุณควรเลิกบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเอง ตรงนี้คืออะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นประโยคขอร้อง เห็นไหมคะ นอกนั้นนักเรียนทำได้ไหมนะคะ เติมเองข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 เติมเองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่ 5 กันบ้างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำมาแต่งประโยค อันนี้นะคะ ข้อ 5 เป็นการแต่งประโยคนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 ประโยคด้วยกันนะคะ ก็จะมีประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม ประโยคคำสั่ง และประโยคขอร้อง ประโยคแรกที่ครูเป้จะยกตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ประโยคบอกเล่า ดีใจนะคะ ครูเป้จะแต่งให้ดูนะคะ ก็คือ ฉันดีใจที่คุณยายมาเยี่ยม เห็นไหมคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นักเรียนเติมเองนะคะ นักเรียนเปิดในหน้าที่ 128 นะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจนะคะ การฝึกแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารทำให้ฉันสรุปความรู้ได้ว่านะคะ ลักษณะเด่นของประโยคแต่ละชนิดให้นักเรียนเติมนะคะ มีประโยคบอกเล่า ประโยคขอร้อง ประโยคคำสั่ง ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคขอร้องนะคะ เราจะเติมว่าอะไรคะ เติมว่ามักจะมีคำว่าโปรด ช่วย กรุณานะคะ ในประโยคนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะว่าให้เติมนะคะ อย่างเช่นประโยคบอกเล่านะคะ มันจะมีอะไรคะในประโยคก็คือบอกให้ทราบว่าใครทำอะไร เติมแบบนี้นะคะ ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง ประโยคคำถาม ถามเองได้ไหมคะ ทำได้เนาะนะคะ ไม่ยากหรอกนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งในไลน์นะคะ ส่งงานได้เลยนะคะ ใครที่ยังค้างครูเป้อยู่ก็ให้รีบทำนะคะ เข้าเดือนมกราแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะสอบแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมส่งงานกันนะ สวัสดีค่ะ